สวัสดีค่ะ Hej svenska by Nai Sweden ค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง preposition นะคะ หรือว่าคำบุพบทนั่นเองเนาะคำบุพบทคำบุพบท เขาเรียกอะไรแล้วภาษาภาษาไทยเนี่ยคำที่บอกที่ใช้บอกตำแหน่งหรือเปล่า บนล่างข้างซ้ายข้างขวานู่นนี่นั่นเนาะเป็นคำ preposition นะ preposition นะภาษาสวีเดนนะ อันนี้คือนายก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเอกสารของคุณครูสมพิษจากเพื่อนเรียน เอส เอฟ อี นะคะ แกได้อธิบายว่า preposition คือคำที่ทำหน้าที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่างของสองสิ่ง ว่าของสองสิ่งนั้นเกี่ยวโยงกันอย่างไร คำว่า position แปลว่าตำแหน่งเนาะตำแหน่งนะ position นี่แปลว่าตำแหน่ง จุดที่ตั้งอยู่ preposition ก็คือคำที่บอกตำแหน่งว่าของสองสิ่งอยู่จุดไหนของกันและกัน เช่น Telefonen ligger på bordet på บอกความเชื่อมโยงระหว่างโทรศัพท์กับโต๊ะ คือโทรศัพท์เนี่ยอยู่บนโต๊ะ บนก็คือ på นี่คือก็คือคำ preposition คือคำบอกบอกตำแหน่งระหว่างของสองสิ่งเนาะก็คืออ่าสองสิ่งระหว่างโทรศัพท์กับโต๊ะก็คืออ่านี่เนาะคือ på เป็นเชื่อมนะ Hon sitter i köket. Hon sitter i köket. I บอกความสัมพันธ์ระหว่างเขาผู้หญิงเนี่ยกับสถานที่ก็คือครัว ว่าเขาผู้หญิงคนนั้นอ่ะอยู่ในครัวนั่นเองเพื่อนๆขา และก็คำ preposition ที่บอกตำแหน่งเนี่ยมีอยู่หลายคำนะนี่คือเป็นยกตัวอย่างนะที่เห็นที่บ่อยที่บ่อยคือ i ก็คือในนะ på ก็คือบน under under คือข้างใต้อ่า bakom ก็คือข้างหลัง bakom ข้างหลัง framför ข้างหน้า bredvid หรือว่า bredvid ก็คือข้างๆ över över ก็คือ ข้างบน mellan mellan ก็คือน่าจะระหว่างนะ mellan ระหว่างนะ vid vid อันนี้คือนายไม่รู้นะนายไม่รู้ mitt emot mitt emot อันนี้คือนายก็ไม่แน่ใจนะ om นายก็ไม่แน่ใจสามคำนี้คือนายไม่แน่ใจเนาะว่าแปลว่าอะไรนะ เช่น till höger om ก็คือ höger คือ ข้างข้างขวา Till vänster om ข้างซ้าย Nord ก็คือภาคเหนือ ก็คือแล้วก็มีอ่า หลายๆอีกหลายคำอีกหลายคำนะเพื่อนๆขาเนาะ อันนี้คือเอามาดูมาดูในรูปภาพกันดีกว่านะรูปภาพนะเดี๋ยวไหนลองขยายดูซิเออนี่ Över bordet ก็คืออยู่บนอยู่ แขวนอยู่บนนะที่จริงมันจะมีคำว่า hänger över ด้วยก็คือแขวนอยู่บนนะคือ över bordet ก็คืออันนี้ไงอยู่เหนือโต๊ะเนาะโคมไฟหรือว่า lampa lampa hänger över bordet ก็คือ lampa เนี่ยคือแขวนอยู่เหนือโต๊ะ อ่ะแล้วก็อันนี้แจกัน på bordet แจกันคือในไม่รู้คำศัพท์นึกไม่ออกเพื่อนๆขา อันนี้คือ på คือบนโต๊ะ แล้วผู้เด็กผู้หญิง bakom bordet ก็คือ ข้างหลังข้างหลังโต๊ะ ถ้าเป็นผู้ชายคนนี้คือข้างหน้า framför bordet คือข้างหน้าเนาะ แล้วก็แมว under bordet ก็คืออยู่ข้างใต้โต๊ะ แล้วเก้าอี้ล่ะ vid till höger om bordet อ่าอยู่ข้างอันนี้คือ vid vid till höger om ก็คืออยู่ข้างทางอยู่ทางขวาครับอยู่ทางขวาของ โต๊ะ แล้วก็อันนี้ก็คือ till vänster om bordet ก็คืออยู่ทางซ้ายของโต๊ะนั่นเองไม่เป็นขาเนาะมันก็ส่วนมากก็คือ i กับ på นะที่อันนี้คืออ่า อ่านี่ไง ส่วนมากคำ preposition มักมีความชัดเจนอยู่ในตัวของมัน ว่าอยู่ตำแหน่งไหน เหมือนในภาพเหมือนในภาพเนาะเดี๋ยวเรามาต่อกัน อีกคลิปที่สองนะครับเพื่อนๆขา เรามาต่อกันคลิปที่สองนะเพื่อนๆขาเอาใหม่เอาใหม่ส่วนมากคำ preposition เนอะมักมีความชัดเจนอยู่ในตัวของมันเลยนะเออบนล่างข้างซ้ายข้างขวานะอยู่ข้างๆนะเออมันก็มีความชัดเจนของมันเนาะ เหมือนอย่างในภาพที่เราเออตัวอย่างข้างบนนะเนาะแต่ในการใช้งานในชีวิตจริงบ่อยครั้งที่ไม่ชัดเจนจะมีอยู่คำคำสองคำคือคำว่า i ในกับ på ก็คือส่วนมากแล้วคือจะใช้กันสับสนเนาะใช้ปนกันเนาะ ทำให้เกิดความสับสนว่าใช้ตัวไหนดีอันนี้คือคุณครูสมพิษเดี๋ยวมาดูกันนะว่าคือ เราจะใช้ i หรือว่า på กันนั่นเองในคลิปนี้นะเราจะมาแยกกันว่าเราจะใช้คำว่า i ที่แปลว่าในหรือว่า på ที่แปลว่าบนกันนะครับเพื่อนๆขาอันนี้คือคุณครูสมพิษนะคุณครูสมพิษได้แบ่งกันอ่าเขาเรียกอะไรให้เห็นภาพชัดเจนนะ อันนี้คือตัวเราเริ่มจากจุดที่อยู่ข้างในนะแล้วก็อยู่บ้านแล้วก็ข้างนอกเนาะ เริ่มจากตัวเรานะคือจุดข้างในนะร่างกายของเราอวัยวะส่วนมากจะใช้ i อย่างเช่น Han har ont i magen เขาปวดท้อง Linda skär sig i fingret ก็คือลินดาเนี่ยทำมีดบาดมือก็คือมีดบาดนิ้วเนาะมีดบาดนิ้ว Kalle kliar sig i benet คือคัลเล่เนี่ย kliar คือเกาเนาะเกาขา Jag har ont i huvudet ก็คือฉันปวดหัวคือคำที่เป็นอ่ะส่วนมากคำที่อวัยวะเราเนี่ยส่วนมากแล้วจะใช้คำว่า i นะครับเพื่อนๆขา จะมีกรณีที่ใช้ på på หรือว่า på นะก็แค่เมื่อมีเห็นรูป รูปธรรมว่าวางอยู่ข้างบนเนาะเช่น hatten på huvudet ก็คือหมวกเนี่ยอยู่บนหัวนะคือถ้าเราเห็นภาพนะถ้าถ้าเราเห็นภาพว่าอะไรที่ตั้งอยู่ข้างบนบนบนร่างกายของเราอย่างเห็นอย่างเห็นเป็นรูปธรรมเนี่ยเราจะใช้คำว่า på เราไม่ใช้คำว่า i นะอย่างเช่นเราเมื่อเมื่อเราเราเห็นชัดเจนว่าหมวกเนี่ยอยู่บนหัวเราก็ใช้คำว่า på inte inte เราเราไม่ใช้คำว่า i นะไม่ใช่ว่า hatten i huvudet ไม่ใช่ว่าส่วนต่างๆของร่างกายเราจะใช้ i หมดนะแต่คือถ้าเป็นเราเห็นเป็นรูปธรรมเราจะใช้คำว่า på แทนนะเพื่อนๆขา ต่อมาต่อมานะต่อมาและอีกตัวอย่างคือเมื่อเมื่อมีดบาดมือเราเสร็จนะคือ plåster plåster på คือพลาสเตอร์นะพลาสเตอร์ที่พันแผลนะเราเห็นชัดเจนนะมันอยู่บนนิ้วนิ้วมือของเราเราจะไม่เราจะไม่ใช้คำว่า i fingret เราจะใช้เราใช้คำว่า på fingret แทนนะเพื่อนๆขา ต่อมาเนาะต่อมาขยับออกมาจากรอบๆตัวเราเสร็จออกมาเป็นที่บ้านนะคืออ่าเขาเรียกอะไรจากอ่านี่เนาะคือตัวเราเสร็จมาเป็นบ้านนะมาเป็นที่ที่ในบ้านนะแล้วกันเนาะ ก็คือทุกห้องในบ้านเราจะใช้ i ยกเว้นแค่ห้องน้ำที่ห้องน้ำแล้วก็ระเบียงนอกบ้านเราจะใช้คำว่า på เนาะอย่างเช่น det finns i det finns två soffor i vardagsrummet มีโซมีโซฟาสองตัวอยู่ในห้องรับแขกเนาะคือ ถ้าเป็นห้องต่างๆเนี่ยไม่ว่าไม่ว่าจะเป็น i i vardagsrummet i sovrummet i hallen i köket i sovrum เราใช้คำว่า i แต่คือมียกมีข้อยกเว้นอยู่สองอย่างคือที่จะใช้คำว่า på ก็คือ på toalett på toalett คือห้องน้ำเราจะใช้คำว่า på เพราะเราไปนั่งอยู่บนห้องน้ำนั่นเองนะเราเราเราไม่สามารถไปนั่งในห้องน้ำนั่นเองเนาะแล้วก็ på på balkongen på balkongen ก็คือระเบียงเราใช้คำว่า på นอกนั้นถ้าอยู่ในบ้านนะถ้าอยู่ในบ้านนะเราจะใช้คำว่า i ถ้าเป็นห้องต่างๆที่อยู่ในบ้านเราจะใช้คำว่า i นั่นเองเพื่อนๆขา และก็อันนี้คือมาในบ้านนะในบ้าน i lägenhet i affär i skolan i skolan คือเราจะเจอบ่อยนะ i kyr i kyrkan ก็คือโบสถ์เราก็จะใช้คำว่า i นะเพื่อนๆขาที่อาคารที่ไม่เป็นทางการเนาะอันนี้คือมามาอยู่ในนอกบ้านเลยนะอากาอาคารที่ ไม่ได้เป็นทางการแต่ที่จริงโรงเรียนเป็นทางการเนาะ เออนะอันนี้คือข้อยกเว้นแล้วกันเนาะไม่เป็นทางการมากนักก็จะใช้คำว่า i i lägenhet คือเหมือน i lägenhet ก็คือเขาเรียกอะไรแล้วบ้านเช่าเนาะแล้วก็ affär i en affär ก็คือร้านค้า i skolan โรงเรียน i kyrkan คือโบสถ์เนาะ ถ้าเราจะใช้คำว่า på ใช้คำว่า på เนี่ยเดี๋ยวเรามาต่อ på รอบอ่าคืออีกคลิปหนึ่งนะเพื่อนๆค่ะ อ่าเรามาต่อกันอีกหน่อยนะอันนี้คือเมื่อเมื่อเมื่อกี้คือเราพูดไปเรื่องของในบ้านที่ห้องต่างๆเสร็จอันนี้คือมาอยู่นอกบ้านเลยนะนอกบ้านเลยนะคือเป็นตัวอาคารนั่นเองเนาะ ก็คือจะใช้ i ตอนไหนคือใช้ i ตอนที่อาคารที่ไม่เป็นทางการมากนักเหมือนที่นายได้บอกไปเมื่อคลิปอ่าเมื่อเมื่อเมื่อคลิปที่สองเนาะแล้วก็เราจะใช้ på กับอาคารที่เป็นทางการเนาะเป็นทางการหรือว่าที่ทำงานเราจะใช้คำว่า på เนาะอย่างเช่น på jobbet på kontoret på slottet คืออันนี้คือ jobbet คือที่ทำงาน kontoret ก็คือสำนักงาน slottet คืออ่าเขาเรียกอะไรแล้วอ่ะ วังเหรอเป็นวังตำหนักนู่นนี่นั่นเนาะ slottet เนาะ แล้วก็ på sjukhuset ก็คือโรงพยาบาลเราก็ใช้คำว่า på นะเราไม่ใช้คำว่า i เนาะ på banken på banken ก็คือธนาคารเราใช้ på เนาะ på posten på posten på posten ก็คือ เขาเรียกอะไรแล้วอ่ะไปรษณีย์ก็ใช้คำว่า på เนาะ på gymnasiet på gymnasium ก็คือ โรงเรียนนะเขาเรียกโรงเรียนมัธยม på universitetet ก็คือมหาลัยอันนี้คือเป็นทางการเห็นไหมเป็นทางการนะส่วนมากคือเป็นทางการเราจะใช้คำว่า på แต่จะมีข้อยกเว้นอยู่นะที่ไม่เป็นทางการแต่เราใช้คำว่า på ก็คือ på dagis ก็คือที่ที่รับเลี้ยงเด็กเนาะกับ på bio ก็คือโรงภาพยนตร์เราจะใช้คำว่า på นะเพื่อนๆขาอาจจะไม่ง่ายคือส่วนมากคือ ถ้าเป็นทางการเนี่ยถ้าเป็นทางการแล้วเนี่ยคือหน่วยงานรัฐแล้วกันหน่วยงานรัฐยกเว้น skolan นะยกเว้น skolan ก็คือส่วนมากเราจะใช้คำว่า på แต่ถ้าคือถ้าไม่เป็นทางการเนี่ยเราจะใช้คำว่า i นะเพื่อนๆขาเนาะอันนี้คือเอกสารที่คุณครูสมพิษเอามาให้เราแยกนะว่า i กับ på มันแยกกันยังไงนะแต่ที่จริงแล้วคำบุพบทเราจะใช้ผิดส่วนมากเราจะใช้ผิดแต่มันก็ไม่ไม่ทำให้อ่าไม่ทำให้รูปประโยคของเราเปลี่ยนแปลงไปมากนักนะมันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะส่วนหนึ่งของประโยคไปเพื่อนขาแต่คนฟังก็ เข้าใจอยู่ดีนะถึงเราจะใช้ i หรือว่า på ผิดไปบ้างนะบางทีแต่ถ้าเราถ้าเรารู้หลักการรู้หลักการแล้วเรารู้วิธีการใช้มันก็ดีถ้าเราใช้ถูกมันก็ดีแต่ preposition หรือว่าคำบุพบทเนี่ยมันก็เป็นแค่ส่วนเล็กน้อยนะเล็กน้อยในประโยคนะถึงมันจะใช้ผิดบ้างมันก็ไม่ทำให้ประโยคนั้นผิดเพี้ยนไปมากนักเพื่อนๆขาแล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ Hej då.